เราเชือดไก่10ตัว ถามว่าเราจะต้องอ่านบิสมิลลาห์ ทุกตัวหรือเปล่า นี่คือประเด็นคำถามข้อแรกในค่ำคืนนี้ ถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนเราจะเชือดไก่ทีเดียว10ตัวในวันหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ บางที พรรคพวกมาหลายคน ก็เชือดไก่สัก10ตัว บางทีฉลอง ลูกสอบได้อันดับหนึ่งเชือดไก่10ตัวเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ทีนี้ประเด็นคำถามที่พี่น้องถามว่าเราเชือดไก่10ตัว จะต้องกล่าวบิสมิลลาห์ทุกตัวหรือเปล่า พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะ ฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนี การกล่าวบิสมิลลาห์ เป็นสุนัต ไม่ใช่รูโกน ของการเชือดและไม่ใช่ชารัตซอในการเชือด แต่สุนัตเท่านั้นเอง กล่าวบิสมิลลาห์จะเชือดสุนัตกล่าวเหมือนกันสุนัต หันไปทางกิบลัตนั่นแหละ นั่นสุนัตในการเชือดไก่เหมือนกัน และสุนัตเชือดกลางวันด้วยนะอันนั้นก็สุนัตเหมือนกัน ถ้าเชือดไม่กล่าวบิสมิลลาห์ ซอไม่เชือดนะซอ ขอให้คนเชือดเป็นมุสลิมก็แล้วกัน ถ้าคนเชือดไม่ใช่มุสลิม ต่อแต่ละตัวบิสมิลลาห์40 หน ไก่นั้นก็ฮารามกิน มุญัสซิมะห์เชือดต่อบิสมิลลาห์50 ครั้งศอลาวาต80 ครั้งไก่ตัวนั้นก็ฮารามกินเป็นบางไก่ นั่นจำให้ดีนะครับ ฉะนั้นเมื่อการกล่าวบิสมิลลาห์สุนัต ตัวแรกก็สุนัตตัวที่สองถ้าจะอ่านอีกก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะตัวแรกเราอ่านแล้ว เหมือนกับเรากินข้าว จานหนึ่ง25 คำ ให้อ่านบิสมิลลาห์ทุกคำหรือเปล่า ไม่คำแรกก็ได้แล้ว แต่ถ้าไม่บิสมิลลาห์บาปไม่กินข้าวไม่บาปของสุนัต เข้าใจนะครับ แต่เราคนมุสลิมโดยปกติ ถึงเราไม่ซิกิร ออกจากปากแต่หัวใจเราก็ไม่ลืมอัลลอฮ์เมื่อไม่ลืมอัลลอฮ์เราก็ คงไม่ลืมที่จะบิส ในการเชือดสัตว์และไม่ลืมที่จะบิสในการกินข้าวดื่มน้ำ เข้าใจนะครับ ฉะนั้น ประเด็นที่พี่น้องถามว่าเราเชือดไก่10ตัวต้องบิสทุกตัวไหมไม่จำเป็น เอาตัวแรกตัวเดียวก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ทีนี้จะบอกรายละเอียดอีก บางคนก็เคยสงสัยว่า เกิดเราเชือดไปเชือดมา หลุดมือ มีดเนี่ยนะหลุดมือ ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ บางทีเชือดแพะ เชือดไปเชือดมามีดหลุดมือ เชือดวัวก็เหมือนกัน มีดหลุดมือ บางคนว่าจะทำยังไงทีนี้ ไม่ต้องทำยังไงแล้วก็ไม่ต้องตกใจก็หลุดมือแล้วก็หยิบก็มาเชือดต่อได้ ทำไมครับเพราะสัตว์ที่เราเชือดนะมันยังอยู่ในสภาพฮายาตมุสตากิรอ เลือดกำลังกระฉูดดิ้นก็ดิ้นอยู่ นั้นอาลามัตฮายาตมุสตากิรอ แต่ถ้าหลุดมือตัวเองไปล้างมือก่อนกินข้าวก่อนจะมาเชือดทีแล้ว สัตว์มันตายแล้ว <laughs> อันนั้นไม่ได้แล้วแบบนั้น <laughs> เข้าใจนะครับ นั่นเป็นฮายัตมัซโบแล้วแหละ <laughs> พี่น้องไม่ต้องตกใจบางคนก็เข้าใจผิดอ๋อไม่ได้แล้วแต่หลุดมือแล้วไก่ตัวนี้กินไม่ได้แล้วเชือดต่อไม่ได้แล้วนั่นคือเข้าใจผิด ทีนี้บาเซตของเปล่าๆ บางคนบาเซตไม่กระทั่งวัวเพราะความไม่เข้าใจ นั่นแหละครับเขาบอกว่าให้เรียนเราจะได้ไม่บาเซตในการทำอะไรเราก็ต้องเรียนรู้มาก่อน ถ้าเราไม่รู้เราก็จะทำอะไรไม่ได้ไง เราทำไม่ถูกเราไม่รู้นั่นเขาบอกให้เรียนเพราะอะไรล่ะ